ผมเองก็ดื่มทุกวัน นะ ยาโบราณ แต่ผมเชื่อวันนี้มันไม่โบราณ มันใช้ชื่อว่ายาโบราณแต่มันไม่เป็นยาโบราณเพราะมันเป็นภูมิปัญญา เมื่อสองวันก่อนผมไปประชุมที่อย.ผมกำลังสร้าง ผมบอกว่าผมเนี่ยเอายาผมเนี่ย ไปทำการทดสอบพิสูจน์แล้วในแลบทดลอง แล้วค้นพบว่าสี่เรื่องที่มันมีคุณสมบัติ เรื่องที่หนึ่งก็คือ สามารถลดอนุมูลอิสระอนุมูลอิสระเนี่ยมันคือการที่ เกิดจากการที่ เราเนี่ยมีความเครียด พักผ่อนไม่พอออกซิเจนส่วนเกินนู่นนั่นนี่มันเลยเป็น ส่วนเกินเขาเรียกว่าอนุมูลอิสระที่มันไม่ได้อยู่ในเซลล์ใดเซลล์หนึ่งมันลอยไปลอยมาซึ่งมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีมันมีบวกมีลบมันไปกินเอาไอ้อวัยวะไปดึงเอาอนุมูลอนุมูลตัวอื่นที่เป็น บวกหรือลบที่มันขาดอยู่เนี่ยมันทำให้เซลล์เนี่ยเสียสภาพความสมดุลมันก็จะเพี้ยนเป็นมะเร็งมะเร็งได้นะ อันเนี้ยมันเป็นการไป จัดการคือกำจัดเลย พิสูจน์ในห้องแลบแล้วในหลอดทดลองก็คือว่าไปจำกัดเป็นจัดการเลยอนุมูลอิสระเรื่องที่สองไปเพิ่มเม็ดเลือดขาวให้แข็งแรงขึ้นและเพิ่มปริมาณขึ้น เรื่องที่สาม ไปเพิ่ม เอ็น เค Cell เอ็น เค Cell เนี่ยมันเป็นยังไงครับ เอ็น เค Cell คือ Natural Killer Cell Killer Cell เนี่ยมันคือเซลล์ในเม็ดเลือดขาวเป็น เซลล์พิฆาตตัวหนึ่งในเม็ดเลือดขาวเวลาเจอเชื้อโรคปุ๊บมันจะกินเชื้อโรคทันที ในญี่ปุ่น ใครที่มี เอ็น เค Cell ต่ำกว่าห้าร้อยหน่วย ต่อหนึ่ง unit ที่เขาไปตรวจสอบนะ ผลปรากฏคนที่มี เอ็น เค Cell ต่ำกว่าห้าร้อยมีความเสี่ยงเป็นมะเร็ง แล้วประเทศไทยโดยเฉลี่ยก็ไม่ค่อยมีใครเกินพันหรอก ผมไปตรวจ เอ็น เค Cell ผมจะตรวจบ่อยๆผมเมื่อสามปีแล้วไปตรวจมาที ผมเพิ่งรู้ว่าผมเนี่ยมี เอ็น เค Cell สามพันห้าร้อย กว่าหน่วย มันมากกว่าคนในมาตรฐานปกติ ผมก็เชื่อเนี่ยถ้าอาจารย์เกียรติศักดิ์ไปตรวจนี่ก็ต้องสูงเหมือนกัน เพราะอาจารย์เกียรติศักดิ์รู้จักผมมาเนี่ยไม่เคยล้มหมอนนอนเสื่อเลย เจอหน้าเนี่ยสดใสปิ๊งปังตลอดเป็นประกาย เหตุผลเพราะอะไรครับนอกจากกระเป๋าเงินตุงแล้ว นะสุขภาพจิตดีแล้วเวลายังเหลือด้วย เขาบอกว่าไม่มีใครครอบครองเงินกระเป๋าเงินสุขภาพและเวลาเท่าตัวเราเองก็หมอที่ดีคือตัวเราเนี่ยอาจารย์เกียรติศักดิ์ก็ สมบูรณ์พูนสุขเพราะเป็นหมอตัวเองมีพร้อมทุกอย่างอันนี้เล่าให้ฟังเพราะอะไรครับมันเกิดขึ้นแล้วจากสิ่งที่ผมเนี่ยสร้างผลผลิตที่เป็นความภูมิใจภาคภูมิใจของผมว่าเฮ้ยขนาดคนที่จากไปก็ยังมีรายได้คนที่อยู่ ก็ยังมีรายได้ มันเป็นระบบที่สมบูรณ์จากการสร้างสร้างมา ผมเล่ามาถึงตรงนี้ว่า NK Cell ที่เพิ่มแล้วเนี่ยแล้วผมเอา NK Cell ที่เลี้ยงกับน้ำยาโยงเหิงเนี่ย ไปเลี้ยงกับเซลล์มะเร็งสี่ชนิด มะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งลำไส้มะเร็งตับและมะเร็งเต้านม เชื่อไหมครับเก้าสิบหกชั่วโมงจากการเลี้ยง ฆ่าเซลล์มะเร็งได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเกิดขึ้นนะ และน้ำยาเท่าไหร่ครับสามสิบมิลลิลิตร เท่านั้นที่ไปเลี้ยงกับเซลล์มะเร็งฆ่าได้ นั่นหมายความว่าในหลอดทดลอง แต่ในร่างกายจริงเนี่ยเวลาเราดื่มเข้าไปเนี่ยมันก็จะดูดดูดซึมเข้าไปมันอาจจะเข้าไปไม่ถึงโดยตรงถูกไหมไม่เหมือนหลอดทดลองที่ใส่ไปตรงๆมันกว่าจะไปผ่านการดูดซึมกว่าจะไปถึงดื่มไปสามสิบอาจจะเหลือแค่สามก็ได้ ถูกไหมครับที่เหตุผลว่าต้องดื่มเยอะขึ้นมาหน่อย อันนี้เล่าให้ฟังก่อนว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวกลับไปดื่มสามสิบวันละเป๊กทำไมไม่ดีขึ้นถ้าดื่มเมนเทนดื่มไปแต่ถ้าดื่ม เยอะๆมันเพื่อการรักษา